อยากจะยังไม่อยากกลับเดี๋ยวมีเลี้ยงข้าวต้มอีก
โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
แม่บุญเรือนใจเย็น
นี่นี่นี่ลงทุนกันถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อ้าวอ้าว
ช่วงคืนกำไร
โอ้ระลึกถึงบุญคุณเขา
โอเคจ้ะแม่
เดี๋ยวจะไปดูทางโน้น
ไปไปไป
อาจารย์ตามสบาย
เดี๋ยวจะมาคุณ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไอ้พัดแสงด้วยพัดแสงด้วยทางครอบครัวโฆษณาไข่ไก่ ก็มันยังไม่มาจะดูอะไรแบบบุญเรือน
บ้านนู้นจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
นี่ฉันก็เล่นนะ อ๋อเล่นกันนะ แจกคนอื่นก็ติดตากินเอง
นี่ เมื่อไหร่จะมาสักทีให้ยายฟ้า
เดี๋ยวก็มาค่ะแม่ ใจเย็นๆสิคะทำตัวเป็นวัยรุ่นใจร้อนที่ได้อะ
แหมก็แม่อยากจะรู้นี่นาว่าคุณพระแสงเนี่ยเขาจะทำโฆษณาออกมาเป็นยังไงจะดีสมกับที่เรารอคอยหรือเปล่าเนอะ
เชื่อ นั่งฝันนอนฝันรอไปเถอะ ฉันว่าอย่างเก่งนะก็ออกมาแค่โฆษณาพื้นๆมันอย่างคนอื่นเขาทำทั่วไป คงจะไม่มีอะไรหวือหวาทำให้ชาวบ้านตาลุกได้หรอก
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยว ลุงขึ้นไปนอนดีกว่านะคะเสียเวลาเปล่า
ดูนั่นสิคะมาแล้วค่ะ
นั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว เห็นไหมเห็นไหม แหมเย็นที่แม่ประเทืองไอ้แม่ประเทือง
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงเป็นไง เห็นไหมเห็นไหม
ไก่ไข่มันน้อย
ขอบคุณ
แม่อย่านิ้วจี้แม่อย่านิ้วจี้ที่จอคนนี้กัน
เห็นไหม พ่ออย่า
อะไรเล่า
นั่งเถอะโอ้ย
ไหน มาแล้ว
ไก่ยี่ห้อชั้นดีไก่ เอ บี ซี ทางนี้
<laughs>
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ดูท่าต่อไปดูท่าต่อไป
เออเห็นไหม
ใช่
แล้ว
อะไรไก่
ไก่เอบีซี ชนะ
ไก่แย่เลยนะ
โอ้ยเห็นไหมเห็นพระแสงไหมเห็นมันไหม
ไม่ว่าทุกเพศทุกวัยจงมากินไก่ได้วิตามินดี
โอ้ยลูกแม่
เออแหมมันหล่อจริงๆอ้าสวยสวย
แหม
แหมนี่พี่ขุนพี่ขุนนี่รอบคอบจริงๆนะ
อะไร ทำไม
อุตส่าห์อัดวิดีโอวิดีโอเอาไว้ดูเนี่ย
อ้าวไม่ได้เว้ยหนังโฆษณามันสั้นนิดเดียวเว้ยดูแป๊บเดียวมันไม่หนำใจต้องอัดไปดูหลายๆรอบมันถึงจะสะใจ
ฉันระดับถือลุงจริงๆเลย
มันแน่นอนดูดูดู โอ้ทั้งบ้านเลย อ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไงครับชอบใจไหมชอบใจปรบมือปรบมือ ขอบคุณขอบคุณเสียงปรบมือยังดีอยู่ให้ดูอีกรอบหนึ่ง
เลวระยำ มันคิดมันทำออกมาได้ยังไง เละที่สุด
คุณป้าคะ คุณป้าจะว่ายังไงคะเนี่ยที่ผู้จัดการคนโปรดของคุณป้า ทำในสิ่งที่ครอบครัวเรายอมรับไม่ได้อะ อย่าบอกนะคะ ว่าคุณป้าจะเห็นดีเห็นงามกับมันไปด้วย
ถึงก็พูดไม่ออกเลยเชียวเลย
เนี่ย ยายฟ้า แกว่าไงฮะ
อะไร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 เป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันจ้ะพ่ออยู่ดีๆเกิดขนลุกขนพองขึ้นมาเฉยๆกันน่ะ
อ๋อนี่ก็แสดงว่าจะต้องมีใครบางคนบ่นคิดถึงเองแน่ๆ
เอาอย่างนั้นเหรอ
ใครล่ะจ๊ะพ่อ
เอ้าพ่อจะไปรู้ได้ยังไงวะอาจจะเป็นพวก
พวกอะไร
บรรดาแม่ยกทั้งหลายของเองก็ได้
โอ้ โห
มันเยอะขนาดนี้
เฮ้ย
ตายแล้ว
เราทำยังไงกัน เฮ้ยเขาไม่เกี่ยวอย่ามาโทษข้านะข้าแค่คาดการณ์ว่าเขาจะมากันเท่านั้นแต่คันเดินไปถึงมันจะแห่กันมาเยอะแยะขนาดนี้เว้ย
โอ้ยทำไมเยอะอย่างนั้นล่ะ
แดงว่ามาทั้งจังหวัดชิงเนี่ย
โอ้โห
เปียกเวอร์ไปมั้ง
อย่าอย่างนี้ฉันไม่ไหวนะจ๊ะพ่อไอ้เปียกเปียก
ตั้งหลักตั้งหลัก
ครับ
ตั้งหลักปิดตูปิดตูปิดตูตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก
เร็วเร็วเร็ว
ปิดประตู
อะไร โอ้โห โอ้โห ฉันไม่ปลื้มกับพ่อหรอกนะเชิญพ่อรับหน้าไปตามสบายแล้วกันนะ
ไป
เอายังไงแล้วเนี่ย
บ้านหลังบ้านเลยเดี๋ยวไอ้ไอ้จะปล่อยพ่อรับกรรมอยู่ไม่ได้นะเองนะเฮ้ยจะหมดช่วยกันคิดที่ว่าเฮ้ยทำยังไงดีเว้ย
หนูอยู่ไม่ได้หรอกพ่อคือหนูอยู่หนูโดนฉีกเนื้อเป็นริ้วๆแน่
โธ่แล้ว
อะไรจ๊ะ
ทำไมทางไหน
ครัวนี่เหรอ
ไม่มีคนนะ
ไม่มีคนแน่นะ
อยู่ก่อนอยู่ไปอยู่ก่อน
โอ้โหพ่ออย่างนี้ฉันอยู่ไม่ไหวแล้วจ้ะเชิญพ่อกับแม่รับหน้าแทนหนูไปก่อนนะจ๊ะหนูไป
เอาไป
ไปดูหน่อย
ระวังระวัง
ทางนี้ลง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 
โอ้ย
พี่แม่ระวังนะจ๊ะ
พ่อกับแม่โอ้ยพ่อนางพี่โอ้ย
พี่
ระวังตัวนะเว้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ให้เขาบอกให้ช่วยกันสกัดกั้นเอาไว้ก่อนไปช่วยมันหน่อยเว้ยไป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 เร็ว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 เฮ้ยไปเร็วไปเร็ว
เออเอาไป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 
มาตายมาตายมาตายมากันใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยทำยังไงกันดีวะเนี่ยมากันเฮ้ยเดี๋ยวเย็นไว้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 พระแสงมันไม่อยู่ มันไม่อยู่ เฮ้ยรับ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  กันรับไว้แบ่งกันรับแบ่งกันรับไว้มันไม่อยู่จริงๆโดพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมันไปแล้วไอ้แสงมันออกไปแล้วมันอยู่ที่ไหนไม่อยู่
เอาลงเรือเร็ว ไปละไปละไม่อยู่ละงานนี้ โอ้ย